สวัสดีครับผมจากร้าน Brilliant Brewery นะครับผมวันนี้นะครับผมผมก็จะมาบอกทริคเกี่ยวกับการถนอมการยืดอายุการใช้งานของเครื่องนะครับผมให้อยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับผมป่ะไปดูกันจุดที่ต้องทำความสะอาดทุกวันนะครับผมก็คือตรงข้างใต้นี่เลยนะครับผมเรียกว่า shower นั่นเองนะครับผมเราต้องใช้แปรงทำความสะอาดครับผม เช็ดตรงนี้นะครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการที่ใช้ตัวนี้เลย ตัวน้ำยาทำความสะอาดนั่นเองนะครับผมคือการที่เราใส่ลงไปในยางตันนั่นเองนะครับผมเทๆลงไปนะครับผมแล้วก็ อัดเข้าเครื่องนั่นเองนะครับผมแล้วก็กดเป็นตัว manual นะครับผมต่อมานะครับผมพอเราใช้ไประยะเวลาสักพักหนึ่งหนึ่งเดือน สอง เดือนหรือว่า สาม เดือนประมาณนี้นะครับผมให้เราตัว shower ตรงนี้ครับผมโดยการที่เราไขออกมานะครับผมปัดๆทำความสะอาดหรือว่าล้างมันนั่นเองครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็คือถ้าเราใช้เครื่องไปนานๆใช่ไหมครับผมก็จะแนะนำให้เกี่ยวกับการเข้าศูนย์นะครับผมหกเดือนหรือว่า หนึ่ง ปีนะครับเพื่อที่จะเช็คสภาพนะครับผมว่าในตัวเครื่องนะครับผมเสื่อมตรงไหนบ้างนะครับเราจะได้แบบปรับเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขซ่อมแซมได้ทันนั่นเองนะครับผม